สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับชุดโปรโมชั่นนะครับ สองห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เป็น สิบสอง นิ้วตู้ฟาดนะครับ อ่า บางคนถามว่าทำไมถูกจังนะครับ ปกติมัน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ นี่เหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย แต่ชุดนี้ไม่มีแผงประตูนะครับ อ่า เป็น สิบสอง นิ้วตู้ฟาดครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นหนังดำทั้งคันนะครับ ไฟเป็นไอซ์บลูนะฮะ ส่วนตู้เป็น อาร์ จี บี นะครับ power ที่ได้เป็น สอง ตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ อ่า ตัว ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะฮะ ขับแผงประตูแล้วก็แผงหน้านะครับ แล้วก็แผงหลังด้วยนะครับ อันนี้ แต่เป็นคลาส ดี สี่ Channel นะครับ พร้อมกับสำรองไฟด้วยคาปา วี อาร์ Pro นะครับ พร้อมกับ วี อาร์ Pro ตัว สองพัน วัตต์ ขับซับ สิบสอง นิ้วฮะ ซับ สิบสอง นิ้ว แม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ กำลังขึ้นงานอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งลงในรถคันนี้ฮะ อ่า ตอนนี้ช่างกำลังทำแผงประตูหน้านะครับ ลงที่เดิมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างกำลังเซาะพื้นนะครับ เพื่อที่จะทำการแดมนะครับ แล้วก็วางตู้นะฮะ งานขึ้นสายด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ใช้ Isuzu d-max นะครับ หรือเป็นรถแคปทุกรุ่นนะฮะ ทำได้นะครับ ในราคางบประมาณนี้เลยนะครับ ช่างกำลังเข้าฟิวนะฮะ ดูการเก็บงานนะครับ ใส่ท่อหดครับ เดินกระดูกงูให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผลงานที่เสร็จออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปแนะนำนะครับ รีวิวชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ